DKS
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steep Family วันนี้นะครับเราไม่ได้มา cast เกมนะครับผมมือทำมาอย่างนี้วันนี้เราไม่ได้ cast เกมนะวันนี้เราจะมารีวิวอยู่หน้าโต๊ะทำงานโต๊ะ cast เกมทุกวันของผมนั่นเองวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Acer Curve Monitor XR341CK แม่งนึกว่าจำไม่ได้นะครับก็ จอนี้นะครับเป็นจอนะครับ Curve นะครับเขาบอกเลยว่ารอบนี้นะครับเขาทำมา เอาใจสำหรับ gaming เกมเมอร์นัก cast เกมเกมเมอร์ทั้งหลายแหล่นะครับหรือว่านักแข่งเกมนั่นเอง นะครับก็บอกเลยว่าจอนี้นะครับคุณเอาไปเล่นเกมเนี่ยโคตรสะใจนะครับบอกว่าดีมากๆนะครับดีมากๆนะครับก็จอนี้ครับเป็นจอของ Acer นะครับผมก็ลักษณะนะครับอย่างนี้ดีทุกอย่างนะครับแบบว่าออกแบบมาดีนะครับหรูอะ นะครับหรูนั่นเองนะครับก็เป็นจอ curve นะครับเห็นผมเปิดเกมรถไหมครับก็จะเป็นเกมที่แบบ curve นะครับก็สามารถเล่นเกมรถที่แบบ FPS เกมรถนะครับคุณนี่แบบโอ้โหเห็นทุกมุมมองเห็นทุกขอบสนามนั่นเองถ้ายิ่งมี3จอนะครับโอ้โหสนามทั้งหลายแหล่มันนะครับแต่ช่างมันเรามาเข้าเรื่องสเปคคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันรีวิวนะครับเจ้านะครับ Acer Curve Monitor นะครับผมเจ้าจอตัวนี้นะครับมีความกว้าง34นิ้วนะครับผมนะฮะนี่นะฮะดูในนี้ก็ได้นะฮะผมนะครับมีจอกว้าง34นิ้วครับนะครับ ความละเอียดนะครับ QHD นะครับโหสุดยอดนะครับก็ 3,440 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ 3,440 คูณ 1,440 โอ้กว้างมากนะครับจอนี้นะครับเรียกว่า 2K แล้วกัน 2K มุม wide เจ้าจอตัวนี้นะครับ IPS นะครับผมก็ In-Display Switching จอเดียวกับ iPhone นั่นหรือมั้งนะครับเป็นจอเดียวกับ iPhone นั่นเองนะครับผมก็นะครับจอนี้นะครับความสว่าง300 nit นะครับผมนะครับเรามาดูข้างหลังบ้างนะครับจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับการันตีนะครับว่าลำโพงนี่ดีนะครับผมแล้วก็นะครับได้รับมาตรฐานนะครับผม D DTS ด้วยนะครับผมนะฮะคือมีลำโพงในตัว yeah เจ๋งใช่ไหมล่ะ มีลำโพงในตัวด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็ เจ้าจอตัวนี้นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแล้วกันนะครับ จอด้านหลังนี้นะครับให้โหยแบบ port แบบ บืดอะเยอะมากคือแบบ โอ้ยคือมันเยอะจริงนะครับ ข้างหลังนะครับ XLR นะครับผม2นะครับผมแล้วก็มีมินินะครับ mini DisplayPort นะครับของหัว Mac นั่นเองครับผมเรียกผิดอันนี้ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้มันผมไม่ค่อยได้จำไอ้เจ้านี้เมื่อไหร่สักเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับมีหัวไว้เสียบกับจอ Mac ก็ Mac ได้ด้วย โอ้เขารองรับสำหรับ Mac ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็นะครับมี mini DisplayPort นะครับ 0.2 นะครับ เป็น รูมาตรฐานรูใหม่ๆของเจ้าสายจอเลยนะครับผมแล้วนะครับเขาก็ให้ USB 3 นะครับ มาอีก 4 นะครับเขาบอกว่า USB 3 นี้ใน 2 นะครับ สามารถเสียบไฟได้ เสียบสายเมาส์ได้ เสียบสายหูฟังได้นะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็มีรูหูฟังอีก 1 รูด้วยในข้างหลังจอนะครับ ถือว่าจัดเต็มนะครับ แล้วก็มี ไอตัวการกันโดนยกนะครับ เหมือนว่าบล็อกจอนะครับ แบบเผื่อขโมยไม่รู้อะไรอย่างนั้นนะครับ เป็นเหมือนว่ากันโดนหิ้วนะครับบล็อกได้นะครับข้างหลังอีกหนึ่งนะครับ ถือว่าจัดเต็ม นะครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้นะครับผม มีโลโก้ Acer นะครับ ถือว่าเด่นมากๆนะครับผมนะฮะถือว่าเด่นข้างหลังนี่สุดยอดนะครับ ก็เป็นจอ curve ที่ดีมากๆนะครับ แต่เราจะมาดูนะครับเมนู วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร ไม่ใช่นะวันนี้จะมาทำเมนูนี้นะครับ <laughs> มาดูเมนูไม่ได้มาทำเมนูนะครับวันนี้จะมาดูเมนู ดูเมนูถูกแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ6ปุ่ม นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเมนูตรงนี้นะครับมันเมนูนี่บอกเลยว่า ผมนี่ปวดหัวมาก <laughs> กับไอ้เจ้านี้ถ้าแต่จริงๆถ้าคุณไม่ได้เล่นอะไรกับไอ้เจ้าหน้าจอนี้มากมาย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับ ก็เดี๋ยวเราดูเลยครับ ปุ่มนี้ครับบอกเลยนะครับ ปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มสำหรับ game mode นะครับ หรือว่าลดสีหน้าจอนั่นเองนะครับ ผมก็กดอีกทีนึงนะครับ มีทั้งหมด3 game mode นะครับ ก็ 1 คุณอาจจะ เกมรถแข่ง 2 อาจจะเอาไปเป็น FPS 3 อาจจะเป็น RPG Maker นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ปุ่มที่ 2 ครับ เป็นเมนูครับนะฮะก็Overdrive Mode ครับ
ตรงนี้นะครับผมต้องขอแก้ในโหมดนี้นะครับเอาขอตัดเสียงผมออกนะครับโหมดนี้นะครับเป็นตัวที่แบบแก้ response rate นั่นเองนะครับ คืออย่างนี้ครับตัวจอนี้นะเคลมไว้ว่านะครับ response rate นะครับสูงสุดถึง 4 millisec คือแบบสามารถทำให้ response time น้อยลงไปอีกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แบบสามารถแบบอัดใส่เข้าไปในตัวบอร์ดนะครับ แบบ response ทำให้ตัว response time นี้นะครับต่ำสุดถึง 7 นั่นเองนะครับ ก็เวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยครับเวลาเราส่ายไปส่ายมาอย่างเงี้ยจะทำให้แบบการแสดงผลของภาพเงี้ยลื่นขึ้นนั่นเองก็ประมาณนี้นั่นเองครับ
แบบเวลาเราเลี้ยวเดี๋ยวเวลาเราเล่นเกมแบบ เล่นเกมอะไรนะ เล่นเกมไอ้พวกเกมยิงนะแบบให้มันส่ายหน้าจอแล้วให้แบบว่าให้ frame rate อ่ะมันตามเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เจ้าจอนี้นะครับสามารถนะครับ over เขาเรียกว่านะ sync กับการ์ดจอ AMD ได้นะครับ บอกแล้วก่อนนะครับว่า GeForce หรือว่าการ์ดจอค่ายเขียวนะครับ ก็ คุณไม่สามารถเอามาเล่นกับเจ้าจอนี้ได้ ต้อง AMD เท่านั้นนะครับนะฮะก็ถามว่า ผม ใช้การ์ดจออะไรก็ GeForce นะครับ สีเขียวนะครับ ผมก็เอามายังเล่นได้ปกติเลยเห็นปะแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เอามาไว้ใช้งานก็คือ cast เกมเล่นเกม ก็ยังมันอยู่ดี ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย ถ้าคุณแบบว่า เฮ้ยผมมี GeForce อะไรเงี้ย ผมเล่นเล่นไม่ได้อะผมค่ายเขียวผมต้องเล่นค่ายจะซื้อจอเนี้ยผมต้องใส่สีแดงอีกเดี๋ยวต้องเสียเงินซื้อการ์ดจออีกเหรอไม่จำเป็นครับ ผมก็ใช้ค่ายเขียวเหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นเกมรถได้ปกตินะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายก็จอ curve เห็นไหมครับคุณสามารถ แบบเห็นมุมขอบสนามได้เพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้คุณแบบได้อรรถรสในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ มาดูเมนูปุ่มที่ 3 ครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ก็เหมือนกับไอ้ปุ่มที่2นะไอ้ปุ่มที่ 2 นี่เป็น Overdrive Mode ปุ่มนี้มันกดยากมาก เอาตรงๆนะครับ คุณต้องมีสมาธิในการกดเจ้าปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่3นะครับ ก็เหมือนว่าเป็นเลือกเมนูนะครับ ไปเมนูไหนโอ้ยมันยากมากครับท่านผู้ชม ปุ่มหนึ่งปุ่มนี้ฮะก็สามารถมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันแรกก็เป็น game mode นะครับที่2เป็น Overdrive Mode นะครับ ปรับ นั่นเองอย่างที่ผมบอกนะครับ อันที่3ครับก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็ปรับได้เหมือนเดิม ก็ถ้าคุณเล่นแล้วเข้าเดี๋ยวคุณซื้อมาคุณก็เข้าใจเองแหละนะครับ ก็ผมก็ไม่ซีเรียสกับเจ้าตรงนี้แต่กดยากไม่กดยากมาก แล้วจะบอกว่าไฮไลท์ของเจ้าจอนี้ นะครับ Blue Light Cut นะครับ ตัดแสงสีฟ้านั่นเองนะครับ แบบตัดแสงสีฟ้า <laughs> คุณขาอีกแล้ว ตัดแสงสีฟ้าได้ถึง
เอาละครับ ก็จอเจ้าจอตัวนี้นะครับของจอ Acer นะครับผมก็มีนะครับ Blue Light Cut นะครับขอตัดเสียงตัวนี้ออกนะครับนะก็มี Blue Light Cut นะครับปรับตั้งแต่1นะครับถึง 80 เลยนะครับผม Blue Light Cut ดียังไง Blue Light Cut ครับเป็นที่แบบมันคือแสงสีฟ้าคนก็รู้กันดีใช่ไหมครับว่าแสงสีฟ้าเนี่ยเวลาเราจ้องแสงสีฟ้านานๆเนี่ยจะทำให้ ประสาทตาเนี่ยมันจะแบบส่งผลกระทบให้แบบเรานอนไม่หลับ ตื่นมาร่างกายแบบเราเพลีย เหมือนมันดึงสารไอ้เนี่ยครับ มันดึงสารเมลาโทนินนะครับของเราเนี่ยครับออกไปใช้นะครับ ก็คือถ้าเรามีเจ้าตัว Blue Light Cut ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าคุณปรับนะครับ ตอนคุณเล่นเกมนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยครับเส้นประสาทตาคุณเนี่ย ไม่ปวดตา ตาไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราสบายตาขึ้นในการเล่นเกม แต่มันก็มีส่งผลแค่ทำให้ภาพมันเหลืองครับ แลกกับเราเล่นเกมสบายตาขึ้นเหมือนเราเล่นโทรศัพท์อะครับ เล่นแล้วก็แบบนอนไม่หลับ เพราะมันเอาสารเมลาโทนินนะครับมาแบบมันกระตุ้นไง มันดึงสารเมลาโทนินเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบเรานอนไม่หลับนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เจ้าจอ Acer เนี่ยครับช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับทำให้เราแบบสบายตาขึ้นเล่นเกมสบายตาขึ้นภาพมันก็ออกจะเหลืองหน่อย แต่ไม่เหลืองมากครับ มันแค่ตัดแสงสีฟ้าออกนั่นเองนะครับ ถ้าคนยังไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้า แสงสีฟ้ามันจะอันตรายยังไง ผมมีคลิปนะครับของคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ ไปดูกันนะครับ
ในโลกยุคดิจิตอลเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางจอนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งล้วนแต่มีแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาทั้งสิ้น Blue Light หรือแสงสีฟ้า เป็นคลื่นแสงพลังงานสูง สามารถก่อให้เกิดอนุมูลอิสระในลูกตา ส่งผลให้จอประสาทตาเสื่อม ดังนั้นการจ้องมองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นเวลานาน จะก่อให้เกิดอาการปวดตา ตาแห้ง พร่ามัว น้ำตาไหล และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อม ซึ่งทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลง เหมือนมีจุดดำบังตรงกลางภาพ ทำให้มองเห็นภาพตรงกลางไม่ชัด ซึ่งโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ดังนั้นการถนอมสายตา ปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด
80 นะครับ ก็จะให้คุณภาพเหลืองนิดนึงนั่นเองแต่ก็เห็นไหมมันก็ไม่เหลืองมากนะคุณก็เล่นเกมปกตินะครับนี่ครับ นะครับก็จะไม่ให้คุณรับแสงสีฟ้าแต่ภาพมันจะออกเหลืองๆนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ feature in อะไร in feature feature in feature นะครับถ้าผมแบบ ลิ้นพันกันก็ต้องขอโทษนะครับเพราะผมเป็นคนพูดเร็วและแม่งก็เสือกลิ้นพันกันนะครับนี่คือข้อเสียของผมแต่อย่าซีเรียสนะครับ ดูรีวิวเจ้าอื่นก็มีนะครับถ้าอ่านเองก็จะเข้าใจมากกว่านะครับอันนี้คือผมอยากเอามารีวิวจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมีอีกหนึ่ง feature หลักมีหนึ่ง feature นะครับที่แบบ โอ้พระเจ้าจอนี้ทำได้แค่นี้เหรอ มีอีกครับ ปรับแป๊บผมนี่ปวดหัวกับการปรับเจ้าปุ่มนี้มากนะครับ นี่ครับ ดึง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 คุณเคยใช้2จอใช่ไหมครับ อารมณ์เดียวกันครับ ก็อีกหนึ่งนะครับแบบคุณจะเอาแบบอีกอันนึงเนี้ยเอาไว้เล่นเฟซ อีกอันนี้ผมจะเล่นเกมนะครับก็ ปรับได้นะครับอีกอันนึงแบบอยาก ดูรายการโทรทัศน์ ก็ทำได้สามารถต่อเข้าโทรทัศน์ได้นะครับก็จะเอาโทรทัศน์ไปข้างนี้เอาเกมไปข้างนี้เล่นเกมไปด้วยดูโทรทัศน์ไปด้วยโอ้ ฟินนะครับก็ มีปรับอะไรได้ไหมก็ปรับได้ครับบอกเลยว่าปรับได้ผมนี่เสียวกดผิดมากๆนะครับก็จะไว้คุณจะไว้ข้างซ้ายข้างขวา หรือจะไว้ ข้างล่างหรือจะไว้ ข้างนี้นะครับก็ไว้ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับหรือว่าจะอีกอย่างหนึ่ง แหวกแม่ง2จอเลยนะครับคนละฝั่งนะครับก็ยังได้แต่คือข้อเสียมันจะกินพื้นที่เห็นไหมครับแต่ก็คุณก็เล่นได้2อันนะครับตอนนี้ผมปรับให้แบบเป็นเห็นแต่เกมนะครับคุณจะปรับให้เห็นแต่เน็ตก็ได้นี่อยู่ที่คุณปรับเองเลยนะครับก็จอนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ถามว่าผมจะติอะไรกับเจ้าจอนี้ไหม ติที่เดียวครับนะครับไม่ได้บูตนานหรืออะไรนานติที่เดียวคือปุ่มนั่นเองนะครับก็ อยากไอจากนั้นก็ perfect ทั้งหมดนะครับก็มีแค่ปุ่มนะครับที่ อยากจะให้ทาง Acer ปรับปรุงไอ้เจ้าตรงนี้แค่นั้นเองนะครับก็แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมันมากมายเหมือนที่ผมบอกครับก็แค่เสียบเข้าจอเสียบเข้ากับคอมเสียบเข้ากับ Mac นะครับก็เล่นปกตินะครับเพราะคุณไม่ได้ไปแบบวุ่นวายอะไรมากมายแล้วเพราะมีจอคอมอีกเครื่องหนึ่งอะไรอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสเล่นเกม FPS สบายเล่นเกมรถสบายเล่นนู่นเล่นนี่ทำงานสบายตัดต่อสบาย ทุกอย่าง สบายหมดครับ นะครับบอกเลยว่าเฮ้ยเห็นแค่เนี้ย มันจะเป็นแบบเป็นอะไรไหมเดี๋ยวผมย่อจอเล่นเปิด YouTube ให้ดู พื้นที่คุณจะ โล่งไปเลย นะครับพื้นที่ของคุณเนี่ยจะโล่งโล่งโล่ง มีช่องอยู่แค่นี้นะครับก็ถือว่าแม่งใหญ่มากนะครับแล้วแบบถ้าแบบเปิดนี่ขึ้นมาเห็นไหมเมนูคุณเล็กมากถือว่า เหลือเฟือนะครับนะฮะก็อยากจะฝากนะครับเจ้านะครับจอ Acer นะครับ Curve นะครับ Monitor นะครับ XR341CK ไว้ในดวงใจด้วยนะครับบอกเลยว่าจอนี้ผม เล่น ใช้มา2เดือนแล้วนะครับและผมได้เอามารีวิวครั้งนี้ให้ทุกคนดูนะครับถือว่าดีถ้าใครชอบจะกำลังจะหาเจ้าซื้อจอ curve อยู่นะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับผมราคาเท่าไหร่นะครับราคานะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ 30,000 นะครับ 1,900 บาทนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็ผมแนะนำ Acer ครับผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่ใช้ของ Acer นะครับแล้วผมชอบมากๆอันนี้ไม่ขายของไม่อะไรทั้งนั้น ตามความรู้สึกโน้ตบุ๊กอะไรของผมของ Acer หมดนั่นเองนะครับผมก็ อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ ใครเป็น fanboy ของ Acer นะครับ ก็นี่เลยนะครับ แล้วก็อยากจะพูดอีกสักนิดนึงนะครับ ฝากแฟนเพจของพวกเขาไปกด ถ้าคุณอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็ไปกดดูแฟนเพจของ Acer ได้ ขอบคุณ Acer Thailand มากๆนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ผมก็นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ Acer นะครับ ประเทศไทยนะครับ หรือว่า Acer Thailand อะไรอย่างเขาขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะเจ้าจอนี้นะครับก็ ฝากไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ ถือว่าผมบอกเลยว่าตามความรู้สึกนะครับผมใช้จอนี้มา 2 เดือนกว่าแล้ว ถือว่าดีถึงผมเอามารีวิว ไม่ได้มาวันแรกปั๊บซื้อมาปั๊บแกะกล่องเลยไม่ใช่นะครับ ผม ใช้มาทั้งหมดนะครับ 2 เดือนถึงผมจะมารีวิวได้นะครับผมวันนี้ครับผมโบ๊ทนะครับ Steep Family ต้องจากไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมเกือบลืมไปครับผมนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีปรับสีไฟด้วยนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องชอบนี่คือไฮไลท์จริงๆนะครับปรับเป็นสีขาวนะครับสีแดงนะครับปรับเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับมีหลายสีมากนะครับนี่ก็ต่อไปก็เป็น สีต่อไปนะก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆกันนะครับมีการปรับไฟกระพริบมีการปรับไฟค้างมีการปรับไฟวุบวับวุบวับก็อย่างได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง feature นะครับที่สวยงามให้สำหรับไว้แต่งคอมบ้านคุณนั่นเอง นะครับบอกเลยนะครับว่าฝากเจ้าตัวนี้ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วย